สวยคงกระพัน สมเป็นสาว 2,000 ปี บ้านสวนปุ๊ก อาภัสรา นางงามจักรวาล หลังเป็นย่าเลี้ยงหลาน ใช้ชีวิตเรียบง่ายวัย 76 ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางงามที่ใครหลายคนชื่นชอบมาก นั่นคือปุ๊ก อาภัสรา หงสกุล ปัจจุบันอายุ 76 ปี เกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2490 เป็นนางงามและนักธุรกิจชาวไทย ผู้ได้รับตำแหน่งนางสาวไทย 2507 และตำแหน่งนางงามจักรวาล 1965 เป็นนางงามจักรวาลคนที่ 14 ของโลก คนที่ 2 ของเอเชีย ต่อจากอากิโกะ โคชิมะ จากประเทศญี่ปุ่นที่ครองตำแหน่งนางงามจักรวาล 1959 อาภัสราเป็นนางงามจักรวาลคนแรกของไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาภัสราเป็นตัวแทนคนที่ 3 ของประเทศไทย ต่อจากอมราอัศวนนท์ รองนางสาวไทย 2496 ซึ่งเป็นตัวแทนคนแรกเข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาล 1956 ตามด้วยสดใสวานิชวัฒนา ในการประกวดนางงามจักรวาล 1959 ประวัติส่วนตัว ปุ๊ก อาภัสราเกิดที่จังหวัดพระนคร เป็นลูกคนที่ 2 ในจำนวน 6 คนของนาวาอากาศเอกพิเศษเพิ่มหงสกุล และเกยูรหงสกุล รวมถึงเป็นพี่สาวของปวีณาหงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี จบการศึกษาระดับมัธยมจากรัฐปีนังประเทศมาเลเซีย ด้านเส้นทางนางงามจักรวาล การประกวดนางงามจักรวาล 1965 จัดขึ้นที่ไมอามี่รัฐฟลอริดาสหรัฐ โดยมีนางงามจากฟินแลนด์ สหรัฐ สวีเดนและเนเธอร์แลนด์ เป็นรองนางงามด้วย ด้านชีวิตส่วนตัว ปุ๊ก อาภัสราสมรสครั้งแรกกับหม่อมราชวงศ์เกียรติคุณกิติยากร โอรสของหม่อมเจ้าขจรจบกิติคุณกิติยากร กับหม่อมราชวงศ์วิจิตรโฉมกิติยากรชยางกูล มีลูกชายคือหม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากร และสมรสอีกครั้งกับสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ มีลูกคือภัสสรกรจิราธิวัฒน์ และเรียกได้ว่าอบอุ่นและน่ารักเสมอ สำหรับครอบครัวของป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์และมากกี้ราศี ที่ทั้งคู่ได้พาลูกแฝดมีก้ามีย่าและแฟนๆรายการป๊อกกี้ออนเดอะรันใน EP 39 ไปเปิดบ้านของอดีตนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทย ปุ๊ก อาภัสราหงสกุล โดยแน่นอนว่าทางคุณปุ๊กก็ได้พาทัวร์ชมบ้านในมุมต่างๆ และอธิบายแต่ความเป็นมาแต่ละจุดเด่นในบ้าน ทำเอาสาวมากกี้ถึงกับชอบดีเทลต่างๆในบ้านหลังนี้ แถมงานนี้คุณปุ๊กก็ได้ทุ่มสุดตัวหยิบมงกุฎมิสยูนิเวิร์สทั้งของไทยและของโลก มาให้ทั้งครอบครัวได้เชยชมกันอีกด้วย เอาเป็นว่าบ้านจะสวยอลังการขนาดไหนไปชมกันเลยดีกว่า